กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ่อมสร้างไลฟ์สตอรี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพานะครับท่านผู้ชมนะครับมาทำนะครับผม รางน้ำจากท่อ PVC ที่เหลือใช้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับอันดับแรกนะครับผมเราก็มาทำการปรับตั้งนะครับใบ ตัดนะครับของเลื่อยวงเดือนนะครับก็ให้ลึกพอประมาณนะครับไม่ต้องลึกมากนะครับให้พ้นความหนาของท่อนะครับที่เราจะทำการผ่านะครับ นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตีเส้นนะครับด้วยปักเต้านะครับผม ดีดเส้นด้วยปักเต้านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มทำการนะครับผม ตัดนะครับ นะ คือใบตัดนะครับที่ไม่เอาลงลึกนะครับก็เพราะว่าเราป้องกัน ใบนะครับสะบัดนะครับผมเราก็เอาลงแค่พอให้มันขาดนะครับไม่ต้องเอาลงลึกมากนะครับ เนี่ยนะครับก็วิ่งตัดตามเส้นเต้าที่เราทำการดีดนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะครับง่ายนะครับไม่ต้องใช้ลูกหมูนะครับถ้าใช้ลูกหมูเนี่ยมันก็จะช้านะครับผม พอตัดเสร็จหนึ่งด้านแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการพลิกนะครับ พลิกนะครับเสร็จแล้วก็ดีดเตาครับผม เตาก็ มีขายตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปนะครับผม ประมาณ 20-30 บาท นี่ครับ ดีดให้มันเป็นเส้นตรงเลยนะครับแปะ นะครับผม โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ตัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัดเหมือนเดิมเลยนะครับผม ตัดด้วยวงเดือนนะครับวิ่ง ยาวเลยนะครับผมทีนี้ เพื่อที่จะเอา ท่อนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็เอามาทำราง เป็นรางน้ำนะครับ ก็ลักษณะของรางน้ำแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ลึกมากนะครับรางแบบตื้นๆนะครับรองรับน้ำแบบพื้นที่น้อยนะครับ นะ แต่ถ้าพื้นที่ใหญ่ๆรางแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันตื้น โอเคนะครับผมตัดผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาทำการนะครับดีด ในส่วนของเศษนะครับที่เราตัดแล้วก็คำนวณเผื่อไว้แล้วนะครับเศษที่เหลือนะครับเราก็จะเอามาผ่านะครับ เอามาผ่าเป็นซอยให้มันเป็นเส้นแบนๆนะครับผมแล้วก็ใช้เนี่ยนะครับเลื่อยวงเดือนเนี่ยผ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ซอยสั้นๆนะครับให้มันเป็น ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าจะให้ดีนะครับเลื่อยวงเดือนก็จับหงายทำบนโต๊ะนะครับแล้วก็ตัด ก็จะได้เร็วหน่อยนะครับแต่ว่าเราใช้ไม่เยอะนะครับเราก็ ตัดด้านนี้ได้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับใช้ไดร้อนนะครับในการเป่า นะครับผม ก็ใช้ ท่อ PVC นะครับที่เราทำการผ่าเป็นรางเนี่ยมาคว่ำนะครับแล้วก็ไดร้อนเป่านะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ไม้นะครับผม ใช้ไม้เนี่ยกดนะครับเพื่อที่จะดัดให้มันเข้าทรงนะครับผมเราจะทำกิ๊บรัดท่อนะครับ กิ๊บรัดท่อที่เราทำขึ้นมาเองนะครับผม ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับก็เอามาจากท่อ PVC นี่แหละนะครับผม นี่นะครับ พอ อีกหูหนึ่งนะครับเหยียบมันเป็นหูนะครับพออีกหูหนึ่งได้แล้วนะครับแล้วก็เป่านะครับผม ดัดให้มันเข้าโค้งนะครับ ถ้าไม่ถนัดก็ดัดทีละเส้นได้นะครับผม ดัดให้มันเข้าโค้งแล้วทีนี้เนี่ยก็ เอาไม้นะครับทับอีกหูข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เหยียบไว้ นะครับเหยียบไว้ เหยียบแน่นๆไว้นะครับ คือลักษณะของ PVC นะครับถ้าเขาแห้งแล้วเนี่ยนะครับถ้าเขาเย็นตัวนะครับมันก็จะแข็งนะครับผมเนี่ย มันก็จะแข็งแบบนี้นะครับมันก็เข้ารูปทรงที่เรา ต้องการแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผม นี่กิ๊บรัดท่อทำเองนะครับ ถ้าใครไม่มีไดก็แก๊สกระป๋องหรือว่าเอาไฟลนก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เอามาดัดก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาในการติดตั้งนะครับ เราก็ ยิงนะครับในส่วนที่เราต้องการเลยนะครับผมยิงไว้ก่อน1ด้าน สกรูที่เราใช้นะครับก็จะเป็นสกรูนะครับปลายสว่านนะครับขนาด1นิ้วนะครับผม เนี่ยนะครับยิงไว้นะครับผม ส่วนรอยต่อนะครับระหว่างท่อนะครับเราก็ใช้ตัวที่เป็นแคมรัดนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับ ต่อ นะครับแล้วก็ใช้ สกรูนะครับก็ไม่ต้องยาวมากนะครับ4หุนก็พอนะครับถ้ามันยาวมากนะครับมันก็จะเข้าไปในรางนะครับแล้วมันเกะกะขวางอาจจะขวางทางเดินน้ำได้นะครับผม เอาสัก4หุนก็พอนะครับ4หุนหรือว่า2หุนก็ได้นะครับแล้วแต่ความหนาของท่อนะครับ มันก็จะไม่ดูไม่รกเกะกะจนเกินไปนะครับผม ก็เดี๋ยวรอยิงซิลิโคนนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ ทาบแล้วก็ยิงอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ยิงอัดเข้ากับตัวแปรของหลังคานะครับ ที่เราทำขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาชั่วคราวนะครับจากเศษเหล็ก นะครับ กันฝนนะครับช่วงนี้นะครับฝนใกล้จะมาแล้วนะครับผม เราก็ต้องเตรียมรับมือไว้นะครับเนี่ย เราก็ทาบรัดนะครับแล้วก็ยิงติดเลยนะครับผม เนี่ย ยิงอัดเข้าไปเลย โอเคนะครับในส่วนของตัวที่เป็นตัวริมนะครับหรือว่าตัวขอบตรงท้ายนะครับเราก็ใช้ แผ่น PVC หรือว่าพาร์ทวูดก็ได้นะครับที่เป็นวัสดุกันน้ำนะครับผมแปะแล้วก็ ยิงสกรูเข้าไปตรงด้านขวางแบบนี้นะครับหรือว่าใช้กาวร้อนก็ได้นะครับผมติด นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันทะลักออก นะครับแล้วก็ใช้ซิลิโคนนะครับแปะรีด ตามร่องมันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็แบบง่ายๆนะครับหรือไม่ก็ใช้ท่อ PVC นะครับเป่าร้อนนะครับแล้วก็ตีเป็นแบนๆนะครับมายิงอัดก็ได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เราพอดีมีเศษพาร์ทวูดนะครับ ที่เหลือใช้นะครับเราก็มาทำเนี่ยนะครับแล้วเราก็เนี่ยนะครับร่องแบบนี้นะก็ซิลิโคนรีดเข้าไปนะครับง่ายๆโอเคนะครับผมทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับท่อ PVC นะครับ รางน้ำนะครับผมรางน้ำจากท่อ PVC นะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับทีนี้เราก็ต้องมาเจาะทำรูนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันลงนะครับผม ส่วนโฮซอนนะครับก็ไซส์ประมาณ2นิ้วนะครับท่อ PVC ก็เหมือนกันนะครับผมก็ไซส์ประมาณ2นิ้วนะครับเรามีท่อประมาณนี้นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมมีท่อใหญ่ก็จะดีนะครับน้ำก็จะไหลคล่องนะครับผม โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เศษ PVC นะครับมายิง ล็อกไว้นะครับผมล็อกรางกับท่อไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันขยับนะครับผม ล็อกไว้แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้นะครับซิลิโคน ซิลิโคนนะครับไล่เก็บ ตามร่องตามหลืบนะครับผมเพื่อไม่ให้น้ำมันออกนะครับผมไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็รอยต่อนะครับ รอยต่อรางนะครับที่เราทำการยิงสกรูไว้นะครับผม ช่วงนี้นะครับเราก็ต้องมารีดเนี่ยแบบนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนอื่นๆด้วยนะครับผมรีด เก็บรายละเอียด นะครับ แล้วทีนี้ก็ต้องมารอดูผลกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ฝนมานะครับผม นี่นะครับตรงท้ายเราก็รีดเก็บเหมือนกันนะครับ คือท่อ PVC เนี่ยอายุการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับและที่สำคัญนะครับก็เป็นวัสดุเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมแล้วก็มาทำรางนะครับดีกว่าไปทิ้งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ